สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่องจากทาง Redmi กันนะครับผมในรุ่น Redmi 9C นะครับผมตัวนี้เลยเนาะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อนนะครับ นี่ อันนี้เนาะเป็น Redmi 9C นะครับผมสิ่งที่น่าสนใจสำหรับตัวนี้ก็คงจะเป็นในส่วนของกล้องของมันนะครับผมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ของตัวมันเองเนาะแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมว่ามันมีอะไรน่าสนใจอีกเนี่ยผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันก่อนเลยนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของสเปคของมันเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนว่าในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยก็จะมีในส่วนของเปิดมาเราจะเจอในส่วนของตัวเครื่องนะครับผม Redmi 9C 1 เครื่องเนาะซึ่งสีเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 สีนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็สีดำแล้วก็เป็นสีที่ผม ใช้ในการรีวิวครั้งนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับผมเป็นสีแดงที่เรียกว่า แดงออกส้มนิดๆนะครับผมแต่ว่าก็เนี่ยตีว่าเป็นแดงแล้วกันเนาะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นหม้อแปลงนะครับผมแบบ 10 วัตต์นะครับแล้วก็สายชาร์จแบบ micro USB นะครับแล้วก็เข็มที่เอาไว้จิ้มซิมนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นคู่มือข้างในกล่องนั้นเนาะ โอเคหลังจากที่เราพาไปดูกันแล้วนะครับว่าในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรกันมาบ้างทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการดีไซน์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นในส่วนของ ติ่งกล้องแบบเป็นหยดน้ำเนาะด้านหน้า1กล้องนะครับผมเป็นกล้องหลัก1ตัวนั่นเองแล้วก็ขอบของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเห็นว่ามีขอบที่บางพอสมควรเนาะไม่ถึงกับว่าแบบบางสุดๆเลยแต่ก็ถือว่ามีความบางที่ใช้ได้ทั้งด้านบนและด้านข้างเครื่องนะครับแต่ว่าเราจะเห็นว่าด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยจะเห็นว่ามันมีแถบดำหนาขึ้นมาเป็นขอบที่หนากว่าด้านอื่นๆนั่นเองนะครับก็ถือว่า ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นข้อติสำหรับบางคนที่อยากได้สีด้านใกล้ๆกันเท่าๆกันบางเท่าๆกันอย่างนี้ก็อาจจะหงุดหงิดใจตรงนี้นิดหน่อยนะผมแต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะให้ด้านบนกับด้านล่างเท่ากันเนี่ยก็สามารถไปซ่อนติ่งได้ในตัว MIUI ในการตั้งค่าสามารถซ่อนได้เช่นกันนะครับถัดมาจากจอนะครับผมเราจะมาดูในส่วนของขอบเครื่องกันนะครับด้านขวาเนี่ยเราจะเห็นในส่วนของปุ่ม power แล้วก็ ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับด้านซ้ายเนี่ยเราจะเห็นช่องใส่ซิมเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะสามารถใส่ได้2ซิมบวก micro SD card เข้าไปได้ด้วยเช่นกันนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยใครที่อยากจะเพิ่มความจุของตัวเครื่องเข้าไปก็สามารถเพิ่มได้นะครับถัดมาทางด้านใต้ของตัวเครื่องเนี่ยเราจะเห็นช่องลำโพงทั้งหมด3ช่องนะครับผมแบ่งเป็น3ช่องแต่ว่าสำหรับ Redmi 9C เนี่ยจะเป็นลำโพงแบบโมโนเนาะก็จะไม่ใช่แบบสเตอริโอนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกลมๆเนี่ยก็จะเป็นช่องของไมโครโฟนแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น ช่องชาร์จแบตและส่งข้อมูลของตัวเครื่องก็จะเป็นแบบ Micro USB นั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเราก็จะเห็นในส่วนของช่องเสียบหูฟัง 3.5 นั่นเองครับ ถัดมาที่ด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นมีกล้องทั้งหมด 3 ตัวพร้อมกับแฟลชนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของที่สแกนลายนิ้วมือนั่นเองนะครับ ลายของตัวเครื่องเนี่ยด้านหลังจะเป็นลายเหมือนแบบเป็น Kevlar หน่อยๆนะครับผมเล่นเป็นเหมือนคลื่นอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็เวลาเราสะท้อนกับแสงเนี่ยเราจะเห็นเหมือนมันแบบเป็นคลื่นดำสลับเงินนะครับผมสลับกัน ซึ่งก็จะออกมาเป็นสีที่สวยงามดีนะครับ โอเค ทีนี้หลังจากที่เราดูไปแล้วว่าเอ้ยดีไซน์เป็นยังไงนะครับผมของในกล่องมีอะไรบ้าง ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของสเปคของมันกันว่าสเปคของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีสเปคยังไงกันบ้างนะครับสำหรับสเปคของ Redmi 9C ที่ผมได้มารีวิวนะผมก็จะมี จอขนาด 6.53 นิ้วนะครับผมเป็นความละเอียด HD Plus นะครับผมหรือว่าตีง่ายๆก็คือ 720p นั่นเองนะครับชิปประมวลผลเนี่ยจะเป็น MediaTek Helio G35 นะครับผมแล้วก็หน่วยความจำเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 แบบก็คือจะมี2 GB RAM 32 GB เป็น storage ความจุนะครับผมแล้วก็เป็น3 GB RAM แล้วก็เป็นความจุ 64 GB นั่นเองนะครับซึ่งตัวที่ผมรีวิวเนี่ยจะเป็น RAM 2 ความจุ 32 นะครับผมกล้องหลัง 3 ตัวที่บอกไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีเลนส์ wide 1 ตัวความละเอียด 13 เมกะพิกเซล f 2.2 นะครับแล้วก็มีเลนส์ macro 2 เมกะพิกเซล f 2.4 แล้วก็เลนส์ depth อีก 1 เลนส์นะครับผมก็จะเป็น2 เมกะพิกเซล f 2.4 เช่นกันครับ กล้องหน้าก็จะเป็น 5 เมกะพิกเซล f 2.2 นะครับผมขนาดพิกเซลก็จะประมาณ 1.12 นะครับผมการเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ยตัวนี้จะรองรับแค่ Wi-Fi 2.4 GHz นะครับผมแล้วก็ Bluetooth 5.0 นะครับมีภาครับวิทยุ FM ได้สำหรับใครที่อยากจะฟังวิทยุ FM เนี่ยในตัวเครื่องก็จะสามารถฟัง FM ได้นะผมก็จะมีแอปที่เป็นแอปRadio FM มาให้เราสามารถกดไปฟังได้ ใครที่ยังชอบฟังวิทยุอยู่เนี่ยตัวนี้ก็สามารถรองรับการทำงานของวิทยุได้เช่นกันนะครับ พอร์ตอย่างที่บอกไปเป็น Micro USB นะผมรองรับการชาร์จไฟได้ที่ 10 วัตต์นะครับผม แล้วก็มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 รวมถึงมีที่สแกนลายนิ้วมือที่ด้านหลังตัวเครื่องนั่นเองครับ แบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับผมแล้วก็มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android 10 ที่ครอบด้วย MIUI 12 นั่นเองครับ น้ำหนักของตัวเครื่องนี่อยู่ประมาณ 196 กรัมนะครับผม โอเค จากการที่ผมได้ใช้งานเจ้าตัว Redmi 9C ตัวนี้มา ประมาณ 2 อาทิตย์ได้นะครับผม เพราะว่าทางมี่ส่งมาให้ก็ต้องขอบคุณทางมี่ด้วยนะครับ แต่ว่าผมเวลาผมอธิบายเนี่ยผมจะพูดกันตามตรงเลยเนาะว่าผมรู้สึกยังไงกับเจ้า Redmi 9C ตัวนี้นะครับผมด้วยการที่ผมได้ใช้โทรศัพท์ที่เป็น flagship หรือว่าเรือกลางหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยมาตลอดนะครับผมพอเวลามาใช้เจ้า Redmi 9C ที่แบบเป็นตัว Budget Phone ว่าง่ายๆนะครับผมก็มันก็มีราคาที่ถูกเนาะประมาณ 3,000 แต่ว่าเท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยล่าสุดผมเห็น 1,600 กว่าบาทนะครับผมก็ซึ่งว่ามันเอามาลดนั่นเองนะครับผมในตัวนี้ซึ่งก็ถ้าเราตีเป็นราคา 1,600 เนาะสำหรับใครที่ซื้อโทรศัพท์แบบนี้เนี่ยบางทีเขารอโปรโมชั่นอยู่แล้วแหละถ้าเราตีเป็นราคา 1,600 บาทนะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมว่าคุ้มเนาะถ้าใครที่เอามาโทรเข้าโทรออกหรือว่าแบบดู YouTube ทั่วๆไปหรือซื้อแบบให้บุตรหลานแบบป.1 ป.2 เอาไปพกไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้โทรหาคุณเวลาคุณจะไปรับอะไรแบบนี้นะผมว่าโทรศัพท์แบบนี้เนี่ยตอบโจทย์เนาะเพราะว่าการเล่นเกมเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมผมลอง test ไป2เกมแล้วผมก็จะมี PUBG กับตัว Among Us นะครับผมซึ่งจากที่ลองเนี่ย Among Us ลื่นอยู่แล้วแน่นอนนะครับผมมันไม่มีทางที่จะแบบเกมอย่างนี้มันจะไม่ลื่นเนาะส่วน PUBG เนี่ยผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นในภาพเลยผมก็ test ไปนะผมก็จะเห็นว่า มันมีการเล่นที่เรียกว่า ไม่คุ้มกับการเล่นเกมสักเท่าไหร่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้มันจะอยู่ประมาณแบบ30 เฟรมประมาณนั้นนะครับผมซึ่งการปรับกราฟิกเนี่ยคือต่ำสุดทั้งหมดนะครับผมแต่ว่าถ้า Among Us เนี่ยเราก็เล่นได้ปกติไม่มีปัญหาซึ่งจากที่ผมได้ลองตัว PUBG เนี่ย PUBG เป็นเกมที่ค่อนข้างกินสเปคเนาะซึ่งเวลาเราเล่นเนี่ยเราอาจจะรู้สึกหงุดหงิดได้ถ้าเรามาจากโทรศัพท์ตัวท็อปนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณต้องการซื้อให้บุตรหลานแค่ใช้ทั่วๆไปแบบเอ้ยกลัวหายมั่งกลัวทำตกกลัวอะไรเนี่ยผมว่าอย่างนี้คุ้มมากนะครับผมเพราะว่าเขาสามารถเอาไปถ่ายรูปได้เอาไปใช้งานทั่วไปได้ดู YouTube ได้โทรเข้าโทรออกได้ฟังวิทยุก็ได้นะครับผมฟังเพลงนี่ชิวๆเลยแต่ว่าเอาไปเล่นเกมเนี่ยคุณอาจจะแบบอยาก limit ความอยากเล่นเกมของบุตรหลานเอาไว้อย่างเงี้ยตัวนี้ผมก็ถือว่าโอเคนะผมหรือว่าถ้าเป็นคนทั่วๆไปที่ซื้อไปใช้เองไม่ได้ซื้อให้บุตรหลานเนี่ยตัวแบบนี้เนี่ยผมว่าเหมาะแก่การซื้อเอาไปร่วมสนุกรางวัลแจกอะไรแบบนี้นะผมหรือว่า จะเอาไปใช้งานเองก็ย่อมได้นะผมแต่ว่าจะเป็นในเครื่องแบบเป็นเครื่องสำรองเป็นเครื่องซิม2แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะผมหรือว่า เอาไปดู YouTube ระหว่างวันอะไรแบบนี้ก็เหมาะเพราะว่า ตัวเครื่องเนี่ยมันมีแบตมาให้ถึง 5,000 มิลลิแอมป์นะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ได้ยาวๆอยู่แล้วแหละใครที่เอาไปเป็นเครื่องสำรองเนี่ยผมว่าเหมาะดีหรือว่าไปเป็นเครื่องหลักสำหรับใครที่งบประมาณน้อยเนี่ยไม่ได้เน้นเล่นเกมอะไรผมว่าตัวนี้ก็เหมาะอีกเช่นกันนะผมเพราะว่าเรียกว่ามันคุ้มอ่ะสำหรับใครที่เอาไปแค่แบบโทรออกโทรเข้าเล่น Facebook ตอบ LINE เล่น IG อาจจะมีความหน่วงๆบ้างแต่ถ้าคุณไม่ได้แบบซีเรียสตรงนั้นอยากจะหาโทรศัพท์ที่ใช้งานได้ครบมี Android อยากใช้ MIUI อย่างเงี้ยผมว่าตัวนี้เหมาะมากๆนะผมสำหรับใครที่ อยากจะหาโทรศัพท์ราคาถูกๆใช้ถ้าราคาเต็ม 3,000 ราคาลดเหลือ 1,600 กว่าเนี่ยผมว่าโอ้มัน พันกว่าบาทมันคุ้มมากแล้วนะครับผมได้แบบนี้ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของกล้องกันบ้างนะผมจากที่ผมได้ไปลอง test เนี่ยผมก็ลองทั้งระยะเรียกว่า wide แล้วก็ระยะแบบปกตินะผมที่แบบซูมนิดหน่อยเนี่ยก็ส่วนตัวผมว่ามันถ่ายรูปออกมาได้ดีนะผมตัว AI ของตัวกล้องเนี่ยมันจะช่วยประมวลผลภาพให้เราได้แล้วก็มี HDR มีอะไรพร้อมเวลาเราถ่ายพวกวิวพวก ต้นไม้ใบหญ้าหรือว่าถ่ายแบบฟ้าอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็สามารถปรับสีให้ออกมาสวยงามได้ดีนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับการใช้งานกล้องเนาะอาจจะมีความหน่วงความอะไรนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหามากนะครับผมเพราะว่าตัวเจ้าตัว CPU เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการทำงานเพิ่มขึ้นเนาะด้วยตามสเปคของมันแหละมันก็ต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นนิดนึงส่วนกล้องหน้าเนี่ยจากที่ผมลองในโหมดของ Portrait นะครับผมก็ถ่ายแบบละลายหลังอ่ะมันก็สามารถทำให้ได้ดีนะครับผมแต่ว่า ถ้าพูดตามตรงเนี่ยการละลายหลังของมันเนี่ยก็ยังมีเห็นเป็นแบบขอบที่ยังเบลอไม่เนียนมากเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ ถ้าใครไม่ได้ซีแบบไม่ได้กะเอามาใช้แบบถ่ายรูปเซลฟี่มากๆอยู่แล้ว กะเอามาถ่ายแค่แบบส่งให้เจ้านายดูส่งลูกค้าถ่ายเก็บเล่นๆถ่ายรูปครอบครัวถ่ายวิวเก็บไว้ดูอะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้ก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับผมสำหรับผมนะก็เรียกว่ามันก็ถือว่ามีกล้องที่ครบช่วงนะครับผมแล้วก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับใครที่อยากจะเอาไปถ่ายรูปส่วนวิดีโอเนี่ยผมก็ไม่ได้ลองมากนักนะผมแต่ว่าก็สามารถถ่ายได้ที่ 1080p นะครับผมแบบ30 เฟรมนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผมโอเคนะครับผม 1080p 30 เฟรมก็ใช้งานได้เอามาทำ YouTube เล่นๆแบบอยากถ่ายรูปลง YouTube อะไรแบบนี้อยากลองทำ Channel ดูแบบนี้ก็แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมหรือว่าเอาไปทำงานทั่วๆไปก็สบายแน่นอนนะครับทีนี้โดยสรุปนะครับผมสำหรับผมแล้วที่พูดไปให้ฟังทั้งหมดสเปค หรือว่า ในส่วนของการใช้งานที่ผมได้ลองใช้มาเนี่ยโดยสรุปแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า Redmi 9C เป็นโทรศัพท์ที่เหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากจะนำไปใช้งานทั่วๆไปโทรเข้าโทรออกเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับผมแล้วก็ ในการแบบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็ถือว่าใช้ได้เลยในระดับที่น่าพอใจนะครับผมแล้วก็ เรียกว่าเล่นเกมเนี่ยก็พอเล่นได้นะครับผมไม่ถึงกับเล่นลื่นปื๊ดเนาะในงบเท่านี้เนี่ยผมถือว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วแหละโดยส่วนตัวถ้าผมมองว่า target ของตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนแบบไหนนะครับผมโดยส่วนตัวผมมองว่ามันเหมาะกับคนที่ไม่ได้ชอบที่จะแบบนั่งเล่นเกมทั้งวี่ทั้งวันกับโทรศัพท์เนาะก็คนแบบนั้นเนี่ยน่าจะเหมาะกับกลุ่มนี้นะครับผมแล้วก็เอามาดู YouTube อะไรแบบนี้แล้วพอใจกับความละเอียดแบบ 720p แล้วนะแล้วก็เล่นโซเชียลทั่วๆไปถ่ายรูปบ้างถ่ายวิดีโอบ้างนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะเพราะว่าแบต 5,000 เนี่ยมันจะอยู่ได้แบบเต็มวันเลยแหละโดยจากส่วนตัวที่ผมลองเอาไปใช้เนาะมันก็อยู่ได้เต็มวันเลยแหละมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะผมโดยเฉพาะใครที่ทำงานทั้งวันเล่นแค่เที่ยงแล้วก็เช้าระหว่างวันก็ถ่ายงานส่งใน LINE Facebook แล้วก็มีโทรเข้าโทรออกปกติเนี่ยผมว่าก็เหลือๆนะครับผม 5,000 มิลลิแอมนะครับผมสำหรับตัวนี้ยิ่งถ้าซื้อตอนลดราคา 1,600 กว่าบาทเนี่ยก็ คือก็ไม่ต้องไป หาความไม่คุ้มค่าจากมันแล้วแหละผมว่ามันคุ้มที่สุดเท่าที่ตัวมันทำได้แล้วนะครับผมเพราะว่าสเปคที่ผมได้บอกไปเนี่ยมันก็โอเคมากๆแล้วกล้องมี เรียกว่าใช้งานครบตอบโจทย์แน่นอนการโทรเข้าโทรออกลำโพงอะไรก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจรับได้นะครับผมแล้วก็ แบตเตอรี่ก็อยู่ได้ยาวนานคงทนอย่างที่บอกไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครมีงบพันกลางอยากซื้อไปแจกหรืออยากซื้อมาเป็นเครื่องสำรองหรือเครื่องหลักใช้เองเนี่ย ผมก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆสำหรับคุณนะครับผมเพราะว่า MIUI 12 เนี่ยลูกเล่นเยอะมากๆเพราะส่วนตัวผมก็ใช้มี่อยู่นะครับผมก็เวลาเราเล่นเนี่ยมี notification ใหม่มีอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนสำหรับใครที่อยากจะเอาไปทำใน3แบบที่ผมบอกเป็นเครื่องสำรองเครื่องหลักหรือเอาไปซื้อแจกก็ตอบโจทย์ทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวนี้บางทีเขาอยากจะแจกโทรศัพท์ราคาย่อมเยาเนาะแบบนี้ก็ หนึ่งในนั้นหนึ่งในตัวเลือกนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้สำหรับ Redmi 9C มีประมาณนี้นะครับผมอาจจะแบบไม่ได้แบบเจาะลึกกล้องอะไรมากเนาะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยในความคิดส่วนตัวผมมองว่ามันเป็น budget phone นะครับผมมันเหมาะสำหรับกลุ่มตลาดหนึ่งนะครับผมที่แบบเอ้ยคุณไม่ได้ซื้อโทรศัพท์มาจริงจังกับการถ่ายรูปหรือเล่นเกมแน่นอนคุณต้องการแบบ overall แต่ว่างบราคา จำกัดราคาคุ้มค่าผมว่าตัวนี้ก็คุ้มมากๆแล้วในช่วงราคาไม่เกิน 3,000 บาทนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงมีประมาณนี้กับ Redmi 9C นะผมหวังว่าจะเจอทุกคนในคลิปหน้านะผมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะผมเจอทุกคนในคลิปหน้าแน่นอนสวัสดีครับ